สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปนะฮะ ของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนานะครับผมสถิตอยู่ในราศีกันย์หรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนั่นเองนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมสำหรับ เดือนนี้นะครับผมก็มีคลิปความรักรายไตรมาสด้วย ถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องของความรักนะครับผมก็สามารถรอดูได้เลยนะครับหลังจากจบคลิปรายเดือนของทุกจักรราศีแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งต้องขออภัยจริงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกำหนดการของการออกคลิปราศีกันย์เนี่ยควรจะออกตั้งแต่สองวันก่อนแล้วนะครับแต่เนื่องจากไม่สบายนะครับผมก็เลยไม่สามารถอัดคลิปได้นะครับผมตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่หายสนิทนะฮะแต่เราก็กลัวว่ามันจะเลทมากเกินไปนะครับผมก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอัดคลิปกันสักหน่อยกันแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ New Moon ในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับกลุ่มดาวพุธดาวของความคิดและการสื่อสารในเรือนที่แปดนะครับผมเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการตายและการกำเนิดใหม่นะครับดังนั้นเมื่อดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์และเป็นดาวประจำตัวของเออไม่ใช่ดาวประจำตัวดาวประจำความคิดนะครับดังนั้นในเดือนนี้จะพูดถึงในเรื่องของแนวคิดใหม่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวข้องกับอคติบางอย่างนะครับผมหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมในความสับสนความไม่มั่นใจนะครับหรือว่าความเข้าใจผิดมาแบบเนิ่นนานนะครับจากการที่กลุ่มดาวนิวมูนนะฮะทำมุมกลุ่มกับดาวไครอนซึ่งดาวไครอนเนี่ยเป็นดาวสำหรับการเยียวยาการรักษาโดยเฉพาะพวกบาดแผลที่มันเป็นพวก shadow work นะครับผมหรือว่า trauma ในจิตใจต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าจะมีความสำคัญกับชาวราศีกันย์มากไหมนะครับในในแง่นี้ผมมองว่าเอ่อค่อนข้างมีความสำคัญกับชาวราลัคนาราศีกันย์เนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเดือนที่แปดด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเดือนที่มีความลึกซึ้งนะครับอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็พูดถึงสภาวะทางอารมณ์ที่มีความเข้มข้นนะครับจนหาได้ยากสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เลยทีเดียวนะฮะที่จะใช้แนวคิดเชิงวิเคราะห์เชิงตรรกะแล้วก็การประมวลผลมากกว่าในเชิงของจินตนาการนะครับแล้วก็อารมณ์ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆท่านในเดือนนี้จะมีความรู้สึกที่มีความเข้มข้นเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับความรู้สึกหรือแม้แต่ในเรื่องของความรักนะฮะจากการที่ดาวศุกร์นั้นนะครับผมเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนที่เจ็ดนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่รักนะครับ คนที่มีความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดนะครับผมหรือว่าหุ้นส่วนนะครับต่างๆนะครับผมเข้ามาทำมุมกุมกับดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับผมซึ่งเป็นดาวที่มีอารมณ์สำหรับอารมณ์เชิงลึกนะฮะแล้วก็เข้มข้นสูงแล้วก็ดาวของโอกาส ซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆท่านนะครับอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทัศนคติในชีวิตรักนะครับความเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดพื้นฐานในแง่ของความรักที่คุณมีหรือว่าหลายๆท่านอาจจะสามารถนะครับผมทำความเข้าใจนิยามความรักส่วนตัวนะครับผมของตนเองได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิยามความรักของคุณนั้นนะครับผมที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์แต่ละท่านนั้นมีลักษณะอย่างไรเป้าหมายในชีวิตรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะครับดาวพลูโตในเรือนที่ห้าเรื่องของอารมณ์รักหรือความรักนั้นก็จะช่วยส่งเสริมนะครับในเรื่องของความรักที่เปลี่ยนจากเดิมได้อีกด้วยนะฮะดาวอังคารจะเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบสี่นะครับจะเข้ามากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะครับมีเอ่อให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะครับมีความต้องการที่จะรักนะครับเป็นที่รักหรือว่าถูกรักได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับผมในเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีกันย์ท่านไหนอยากจะมีลูกมีน้องนะครับก็สามารถเตรียมตัวได้เลยนะครับผมจากการที่ดาวพฤหัสนะครับดาวของโอกาสนะครับแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับกลุ่มดาวศุกร์นะครับผมจะพูดถึงความรักที่เป็นความรักบริสุทธิ์นะครับเรียกว่า unconditional love นะครับผมหรือว่าความรักซึ่งไม่หวังผลใดๆตอบแทนนะครับทำมุมกับดาวพลูโตในเรือนที่ห้าเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารได้อีกด้วยดังนั้นเมื่อดาวจันทร์เดินทางเดินทางมากุมลัคนาของท่านก็คือราศีกันย์นะครับมีโอกาสมากๆที่ท่านจะได้ลูกหลานนะฮะหรือคนที่จะมาเติมเต็มความเป็นครอบครัวกับคุณได้คือพูดถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะนะครับสำหรับในแง่นี้นะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นั้นยังหมายถึงในเรื่องของบ้านและครอบครัวอีกด้วยดาวอังคารจะเข้าสู่ราศีมีนนะครับในวันที่ สิบสี่ เมษายนจะพูดถึงในเรื่องของแรงปรารถนาในเรื่องของการมีคนรักเข้ามาเติมเต็มซึ่งนั่นหมายถึงเรื่องของลูกได้อีกด้วยนะครับผมในแง่ของการงานนะฮะดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่แปดถ้าเกิดว่าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริหารการเงินนะครับผมหรือว่าการบัญชีให้บุคคลอื่นๆนั้นจะดีมากๆหรือคนที่ทำงานในวงการทางด้านสุขภาพหรือความเป็นความตายเช่นเรื่องของแพทย์นะครับผมจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะได้พัฒนาและก็ก้าวหน้าในวิชาชีพของคุณนั่นเองดาวเสาร์ในเรือนที่หกนะครับผมทำมุมกุมนะฮะถึงไม่ใช่กุมโทษทำมุมถึงดาวยูเรนัสในเรือนที่เก้านะครับผมในลักษณะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลายๆท่านนั้นอาจจะกดดันแต่ก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าการขยับขยายนั้นก็จะนำมาซึ่งความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความเครียดสะสมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานสายไหนก็ตามแต่นะครับทางด้านการแพทย์นะครับผมทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าในเรื่องของอาการแพร่ภาพนะครับอาจจะทำเกี่ยวข้องกับ production วิทยุโทรทัศน์อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะเกี่ยวข้องกับนะครับผมการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการขยับตัวให้ ก้าวทันโลกและทันเทคโนโลยีอะไรแบบนี้คือคุณอาจจะต้องปรับตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ฟูมูลในวันที่ สิบหก เมษายนราศีตุลนะครับเรือนที่สองเกี่ยวข้องกับการเงินและความมั่นคงนะฮะหลายๆท่านนั้นอาจจะได้ขยับขยายเกี่ยวข้องกับการเงินได้เงินมากขึ้นได้ปูพื้นฐานความมั่นคงสำหรับงานส่วนตัวการลงทุนนะครับบางท่านอาจจะได้ขยับฐานเงินเดือนซึ่งเป็นผลมาจากความพยายามและความรับผิดชอบของคุณเองนะครับที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะครับผมและก็จะรับเอ่อก็แล้วก็จะโปรโมทคุณได้ในเร็วๆนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะฮะ และนั่นก็เป็นในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันในแง่ของไพ่ทาโรต์กันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนที่ ใหม่ในช่องของเรานะครับช่องของเรานั้นเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับก็การนับวันเดือนปีเกิดก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับผมยังไม่ทราบลัคนาแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับก็คลิกเข้าไปใน description box นะครับผมด้านล่าง จะมีเว็บไซต์ให้สองเว็บไซต์นะครับเป็นเว็บไซต์ตะวันตกนะครับภาษาอังกฤษกับเว็บไซต์โหราอาจารย์โหราศาสตร์ชาวไทยนะครับผมอาจารย์ปินนี่นะครับก็เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับผมแล้วก็หาลัคนาได้เลยนะครับผมว่าเป็นลัคนาอะไรนะครับผมหรือว่ามีจุดสำคัญอยู่ในราศีกันย์หรือไม่นะครับผมจะได้มีความเที่ยงตรงนะครับผมกับการดูดวงนะครับผมซึ่งลัคนานั้นนะครับสำหรับการดูดวงนั้นนะครับค่อนข้างมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับผมจะแม่นไม่แม่นเนี่ยก็อยู่ที่ลัคนาเลยนะครับว่าดูแบบถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับผมได้รับประโยชน์นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำกลับไปมากที่สุดนะครับรบกวนเสียเวลาสักเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ทำการบ้านนิดนึงนะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าในแง่ของไพ่เป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ Knight of Swords สามถ้วย สามคทา Ace of Pentacles Nine of Wands Five of Swords Four of Wands Seven of Pentacles The Devil อันนี้มันหลุดมาพร้อมกันนะครับผมก็จะให้เขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยเนาะ นะฮะ The Devil Nine of Cups ใบสุดท้ายนะครับได้ Five of Wands นะครับ อ่ะสำหรับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างมีความวุ่นวายสำหรับคุณพอสมควรเลยนะนะครับ เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะครับผมอาจจะต้องเอ่อ ตามคว้าโอกาสนะสำหรับเดือนนี้เนาะหลายๆท่านนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปคุณอาจจะมีความรับผิดชอบอะไรมานะครับผมหรือว่าทำอะไรค้างๆมาหรือว่าเหนื่อยกับอะไรมาในเรื่องของหน้าที่การงานมีความกดดงกดดันอะไรแบบนี้นะครับผมก็ จะสร้างนะครับผมอาการเหนื่อยล้าสำหรับคุณได้นะครับแต่ว่าคุณนั้นก็ยังทำต่อไปนะนะครับผมเพื่ออะไรครับเพื่อการเริ่มต้นอย่างที่ผมบอกไปเนาะมีฟูลมูนเข้ามานะครับในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะครับการโปรโมทนะครับผมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับคุณจะมีอาชีพการงานที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับผมได้เอ่อเขาเรียกว่าสังสรรค์นะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพนะครับผมมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะเหมือนกับว่าคุณนั้นได้พยายามทำมาแบบเนิ่นนานแล้วอะไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นกับ The Devil อะทำจนมันเป็นภาระผูกพันทำจนมันเป็นอะไรที่มัน alcoholic อะมันอยู่ในสายมันอยู่ในเลือดของคุณน่ะมันอยู่ในความคิดของคุณบางคนอาจจะเก็บเอาไปฝันก็ได้นะว่าเอ้ยฉันยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าตัวของคุณจะนอนอยู่ก็ตามเพื่ออะไรครับเพื่ออนาคตที่ดีของคุณอะอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำนะครับผมเพื่อโอกาสที่ดีในอนาคตนะครับผมการมีชีวิตที่หรูหรานะครับสุขสบายเนาะนะครับเหมือนกับว่าอ่ะเนี่ยเป็นหนึ่งถ้วยเห็นไหมและอันเนี้ยเป็นสามถ้วยแล้วคุณต้องการการเฉลิมฉลองแบบนี้นะครับผมสามบวกเอ่อหนึ่งบวกสามเป็นสี่อันนี้สี่ไม้พูดถึงในเรื่องของความมั่นคงอ่ะได้ด้วยนะครับผมก็นั่นแหละเหมือนกับว่าคุณพยายามจะเติมเต็มความต้องการของคุณแต่ว่าอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะว่า ขยับฐานเงินเดือนหรือว่าขยับตำแหน่งมันก็เพิ่มความกดดันให้กับคุณมากขึ้นนะนะครับผมอ่ะมีไพ่ห้าไม้มาห้าดาบมามันเป็นไพ่ของ การหมดแรงอาการเหนื่อยอาการ ล้านะครับผมหรือว่าความเครียดนะครับผมมันก็จะมียกระดับขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณพร้อมในลักษณะของร่างกายเนี่ยพร้อมนะครับแต่ว่าในลักษณะของปัญญาในตอนนี้ผมมองว่า มันมันมีความพร่องลงไปนิดนึงนะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้รับการพักผ่อนที่ดีนะครับผมหรือว่าคุณอาจจะทำงานหนักมากเกินไปไม่ค่อยได้ไปวาเคชั่นหรือว่าไม่ได้ค่อยเอ่อไม่ค่อยจะได้พักอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวหรือว่าอยากทำอะไรที่คุณอยากทำเพราะว่าคุณมีเป้าหมายที่ค่อนข้างไกลนะครับผมแล้วก็มีเป้าหมายที่ใหญ่ กว่าตัวของคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดังนั้นก็อาจจะใช้ช่วงเวลานี้นะครับผมในการเก็บเกี่ยวนะครับผมให้เต็มที่นะครับถ้าดูจากโหราศาสตร์เนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ไม่ค่อยออกเรื่องงานแต่ว่าไพ่เนี่ยออกเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะครับยกเว้นอย่างอาสี่ไม้หมายถึง engagement บางคนอาจจะแบบว่าอยากจะแต่งงานอยากจะลงหลักปักฐานกับคนที่คุณรักนะครับอ่ะ Knight of Cup เข้ามาเนี่ยเหมือนคุณแบบว่า อยากทำอะไรดีๆนะครับผมอยากจะเตรียมบ้าน เตรียมรถ เตรียมที่อยู่อาศัย เตรียมความสะดวกสบายให้กับคนคนนั้นในชีวิตของคุณนะครับผมซึ่งก็ทำให้คุณนั้นมีความพยายามที่จะอ่ะฉันจะต้องทำต่อ ฉันต้องไปต่อเหนื่อยตอนนี้ไม่เป็นไรในอนาคตฉันจะต้องมีความสุขอะไรแบบนั้น คุณก็เลยวางความอ่อนแอของคุณลงเพื่อไปทำอะไรที่มันแบบว่า ต้องใช้สภาวะทางความกดดันหรือว่าความเข้มแข็งมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับ บางคนนั้นกำลังเก็บเงินเพื่อจะได้แต่งงานอยู่นะ อยู่ด้วยกันกับใครสักคนนึงอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะทำเอ่ออันนี้ได้ไหม engagement แต่งงแต่งงานได้ถึงเงินเก็บที่แบบว่าเป็นค่าสินสอดอะไรได้ไหม ได้นะครับผมก็พยายามเข้านะครับ ชาวราศีกันย์นะอ่ะต่อนะครับ ไพ่แปดเหรียญนี่ไง นะฮะ แปดเหรียญเจ็ดเหรียญบวกหนึ่งเหรียญได้แปดเหรียญนะครับแต่ว่าคุณยังต้องทำแบบต่อเนื่องต่อไปนะนะครับเพราะว่าแปดเหรียญมันเป็นไพ่ของการทำอย่างต่อเนื่องน่ะนะครับคุณอาจจะทำมาเนิ่นนานแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้รับผลที่ดีเท่าที่ควรเนาะทีนี้พอมีโอกาสเข้ามามันทำให้มันมีการขยับเขยื้อนไปข้างหน้าได้นะครับผมไพ่เก้าไม้ก็เลยแบบว่าเอ้ยกำลังจะจบแล้วนะครับผมคุณกำลังจะแบบอาจจะได้พักผ่อนบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมไม่หนักเท่าเมื่อก่อนแล้วก็ได้นะครับอ่ะไพ่สี่ดาบเข้ามาพูดถึงในเรื่องของการพักผ่อนพอดีนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าละเลยการดูแลสุขภาพมานานนะครับผมทำให้เกิดความเครียดมานานอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะได้พักแล้วนะครับรวมถึงไพ่ไพ่แปดดาบใครที่อยู่ในสภาวะที่มีความกดดันตึงเครียดไปไหนไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้ก็กำลังจะได้แบบว่าปลดปล่อยตัวเองแล้วนะครับผมก็ดีใจด้วยมากสำหรับสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูธีมในเดือนนี้กันสักหน่อยละกันนะครับผมว่าธีมในเดือนนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ โคสปิริตนะครับ there is a way enough นะครับเขาบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังทำตัวเองได้ไม่เต็มที่คุณยังไม่เก่งพอหรือว่ามีความสามารถไม่มากพอหรือว่าควรจะต้องทำเพิ่มจริงๆแล้วตอนนี้ไพ่บอกว่าเฮ้ยคุณทำแบบมันเพียงพอแล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะเอาง่ายๆคุณไม่ต้องยกระดับให้คุณยุ่งไปมากกว่านี้แต่คุณสามารถทำแบบนี้ไปอย่างต่อเนื่องได้เฮ้ยมันพอมันพอเพียงแล้วนะครับคุณไม่ต้องหาเรื่องอะไรใส่ตัวมากกว่านี้แล้วรู้รู้ป่ะนะครับผมเพราะว่าไพ่ก็ยังบอกแล้วนะครับว่าเอ้ยพักผ่อนบ้างนะครับไม่งั้นคุณอาจจะป่วยในอนาคตได้นะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากให้แบบว่า มี balance ในการใช้ชีวิตนิดนึงอ่ะคือพักน้อยอ่ะได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้มีช่วงของวันพักบ้างเนาะเพราะอันนี้มันคือแบบมันโอทีอ่ะเวลามันล่วงเลยไปนานแล้วคุณก็ยังทำงานอยู่บางคนนั้นวันหยุดพักผ่อนอาจจะไม่ได้พักด้วยซ้ำนึกออกปะนะครับผมก็คือคุณอาจจะแบบ อยากจะไปพักทีเดียวอยากจะไปฉลองการจบโปรเจกต์อะไรเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีวันพักแบบว่างๆสบายๆบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะ Gemini นะครับผม I think นะครับไพ่อันนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารนะครับผม conversation ต่างๆ หรือว่าในเรื่องของความคิดนะครับผมแล้วก็ไพ่อันนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของเรือนสิบเอ็ด เกี่ยวข้องกับเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการความช่วยเหลือใครอยากได้ connection ดีๆนะครับผมที่จะทำให้คุณนั้นยกระดับนะครับผมไปสู่เป้าหมายในอีกระดับของชีวิตของคุณนะครับผมก็สามารถนะครับลองถามหา connection จากเพื่อนฝูงได้นะครับผมหรือว่าคนที่มีศักยภาพนะครับผมได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนะฮะ ดาวพุธนะครับผมจะเข้าสู่ราศีเมถุนแล้วนะครับอ่าเนี่ยเจมีไนน์นะครับเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับผมซึ่งจะเป็นราศีในเรือนที่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้ลัคนากันเนาะเมถุนก็จะ ขอนั่งคำนวณนิดนึงนะครับ เมถุนก็จะเป็นเรือนที่สิบนะครับผมเกี่ยวข้องกับความสำเร็จเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเตรียมตัวนะครับผมเพื่อความคิดที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีการประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นหรือว่าวางแผนที่จะยกระดับตัวเองนั้นได้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้ใครต้องการความช่วยเหลือทางด้านอ่ะการระดมความคิดการ brainstorm หรือว่าการแบบว่าเอ้ยคุณคิดยังไงกับโปรเจกต์นี้คุณมีความคิดเห็นยังไงต้องปรับอะไรไหมต้องแก้อะไรไหมนะครับผมก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและตอนแรกเนาะตอนแรกผมก็พูดถึงในเรื่องของความคิดด้วยใช่ไหมครับว่าอ่ะในเดือนนี้นั้นนะครับผมก็มี New Moon นะครับผมดาวพุธกุม ตัว New Moon นะครับผมก็จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทัศนคติและความคิดด้วยคุณอาจจะได้ไปเจอคนที่ทำให้ความคิดของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมมีมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นหรือว่าได้รับการจัดการให้ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ในเดือนนี้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูคำแนะนำกันนะครับ prosperity can be ensured นะครับ if you care well uh, if you care well for tomorrow นะครับ เขาบอกว่าความมั่นคงนั้นนะครับผมมันสามารถเกิดขึ้นได้มากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณนั้นนะครับผม เขาเรียกว่า ทำตอนนี้เพื่อ support เอาง่ายๆเอาเป้าหมายสำหรับอนาคตอ่ะเอาวางไว้ก่อนเป็นที่ตั้งไม่ใช่เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้เป็นที่ตั้งเลยแล้วมันจะทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีแรงผมมองว่ามันก็ไม่ต่างจากตรงนี้มากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคุณนั้นก็ก็คุณมีเป้าหมายไงเห็นปะสามไม้สี่ไม้นะครับผมหรือแม้แต่ตัวของอ่าไพ่ The Devil ที่มันเป็นแบบว่าความคิด ที่ผูกพันตัวของคุณเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีเป้าหมายที่แข็งแรงมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายตรงนี้เนี่ยแหละนะครับผมที่จะทำให้คุณนั้นไปสู่จุดหมายได้นะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอ่ะคุณเหนื่อยนะครับผมหรือว่าคุณนั้นแบบมีอาการท้อแท้ซึ่งสำหรับราศีกีพี่เอ่อราศีกันเนี่ยค่อนข้างยากเนาะสำหรับการท้อแท้โดยแบบด้วยอารมณ์น่ะนะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมผมคิดว่าคุณสามารถ สามารถทำให้อนาคตที่คุณนั้นคาดหวังนั้นเป็นจริงได้นะนะครับ โดยเฉพาะพวกราศีกันย์เนาะจะเป็นราศีที่ จะว่าไงดีล่ะ พวกมหาเศรษฐีของโลกนะ่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากราศีกันย์ทั้งนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเขาทำได้คุณก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ